สอนสั่งมาตั้งแต่เด็ก โก๊ะตี๋ ร่ำไห้ เล่าความประทับใจน้าค่อม หนึ่งในนักแสดงที่มีความใกล้ชิดและผูกพันกับน้าค่อมชวนชื่น เรียกได้ว่าผลงานของเขาหลายชิ้นล้วนมีน้าค่อมเป็นแรงผลักดันอยู่เสมอ สำหรับโก๊ะตี๋ อารามบอย ที่วันนี้ได้เปิดใจ พร้อมใบหน้าเปื้อนน้ำตาหลังทราบข่าวนักแสดงตลกอาวุโสที่รักยิ่งต้องมาด่วนจากไปในในช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ เมษายน โดยโก๊ะตี๋ได้เล่าว่าได้ทราบข่าวเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมง รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ที่ผ่านมาสนิทกับน้าค่อมเกือบ สามสิบ ปี เล่นภาพยนตร์และละครมาด้วยกันเยอะมาก น้าค่อมเปรียบเสมือนพี่ เหมือนผู้ใหญ่ที่สนิทมาก แม้จะไม่ใช่คนในครอบครัวก็ตาม น้าค่อมเป็นนักแสดงที่มีความมืออาชีพสูง ไม่เคยมาสายแม้แต่วินาทีเดียว นอกจากตัวเองป่วยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักแสดงหลายคน น้าค่อมเคยลำบากกับโน้ตเชิญยิ้มเมื่อครั้งยังเป็นลิเก เป็นพ่อที่ดีของลูก เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นแบบอย่างที่ดีของภรรยา น้าค่อมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย อยู่ในกองถ่ายชอบทานข้าวด้วยมือ ก่อนหน้าที่จะทราบว่าตัวเองป่วยมีโรคประจำตัวจะชอบดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเยอะ และสูบบุหรี่ ก่อนจะเลิกขาดทันทีที่แพทย์เตือนให้หยุด ส่วนวันเกิดน้าค่อม ห้า มกราคมของทุกปี ยกเว้นช่วงหลังที่โก๊ะตี๋จะไม่ได้เดินทางเข้าไปหา จะเอาของขวัญไปให้น้าค่อม ไปเยี่ยมแม่เอ๋ภรรยาน้าค่อมและหลานๆ ถ้าน้าฟังอยู่อยากบอกว่าหนูรักน้านะ สิ่งที่น้าสอนหนูจะไม่ลืม เราคนอ่างทอง เต้นกินรำกิน หนูคิดว่าครอบครัวและคนไทยหลายๆคนคงเสียใจ และรู้สึกใจหายไม่แพ้หนู ที่ผ่านมาหนูเข้าใจสัจธรรมของชีวิต แต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้และจากไปด้วยโรคแบบนี้ ปีที่แล้วพี่โรเบิร์ตก็เพิ่งจากไป ปีนี้ก็มาเป็นน้าค่อมอีก ซึ่งโก๊ะตี๋ได้เล่าอีกว่ายังจำได้ดีเมื่อครั้งไปเล่นคอนเสิร์ตของพี่เบิร์ดด้วยกันที่ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ตอนนั้นน้าค่อมไปกับไอซ์และหนู น้าค่อมพูดตลอด มึงอย่าทิ้งน้านะ โก๊ะสัญญาว่าไม่ทิ้งหรอก ที่ลาสเวกัสมีแต่ไฟทั้งเมือง เหมือนในหนังที่น้าเคยดู โก๊ะเปิดโรงแรมห้าดาวสามคืนสี่วันให้น้าได้สุขสบายอย่างเต็มที่ ให้นึกถึงว่าครั้งหนึ่งเคยคุ้ยขยะกินด้วยกัน ตอนนั้นมันลำบาก วันนี้ลิเกในวันนั้นมายืนที่ลาสเวกัส เก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่ เพราะไม่รู้เราจะได้มากันอีกเมื่อไหร่ ทั้งนี้ศิลปินตลกรุ่นน้องได้ปิดท้ายเอาไว้ว่า หากชาติหน้ามีจริง ขอเกิดมาเจอน้าค่อมอีก จะเกิดมารู้จักในสถานะไหนก็ตาม ทุกอย่างที่ผ่านมาขออโหสิกรรมให้น้าและขอให้น้าอโหสิกรรมให้ด้วย